NewDriveThru Season 2 คุ้มแคลครับผมแน่นอนเหมือนเดิมครับ ผมจะพาไปทานร้านอาหาร 3 ร้านด้วยกันแต่ว่าเป็นเมนูเดียวกันครับ เพื่อดูว่าเมนูนั้นเนี่ยร้านไหนที่จะคุ้มแคลมากที่สุดครับ ในวันนี้ผมจะพาไปทานก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ครับ เป็นอาหารง่ายๆอีกจานหนึ่งที่เขาบอกว่าถ้านึกถึงคั่วไก่นะ ต้องไปที่สวนมะลิครับ ตรงนั้นเนี่ยจะมีคั่วไก่มากมายหลายร้าน และแต่ละร้านก็เป็นเจ้าดังทั้งนั้น แล้วรวมไปถึงเป็นเจ้าระดับตำนานด้วย บางร้านเนี่ย 40-50 ปี ยังใช้เตาถ่านอยู่เลย เดี๋ยววันนี้จะไปพิสูจน์กันว่าก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ร้านไหน เด็ดที่สุดคุ้มแคลที่สุดและ 3 ร้านที่ผมจะพาไปมีร้านอะไรบ้าง ใครอยากให้ผมไปทานอาหารอะไร เมนไว้ด้านล่างครับผมรวมถึงที่สำคัญที่สุดกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมช่อง New Chaiyapol ด้านล่างนี้กด sub รอไว้เลยนะครับรวมถึงกระดิ่งด้วย จะได้ดูคลิปใหม่ก่อนใครนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันว่า 3 ร้านของผมจะมีร้านไหนบ้างครับ ตอนนี้อยู่แถวบริเวณสวนมะลิแล้วครับ ตรงนี้อยู่แถวซอยยุคน2นะแล้วเมื่อกี้เป็นตรงบริเวณของดับเพลิงสวนมะลิ อันนั้นเป็นจุดสังเกตง่ายๆเลยนี่ป่ะก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เจ๊ทิพย์นี่ไงเจอแล้วสวนมะลิเจ๊ทิพย์นะครับเป็นร้านแรกที่เราจะมากันนะครับเดี๋ยวหาที่จอดก่อนนะครับจอดตรงไหนดีเนี่ยซีซั่นนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาลงไปซื้อด้วยนะ พาลงไปดูด้วยว่ามีอะไรบ้างเขาผัดแบบเตาถ่านไงมันน่าสนใจตรงนี้นะครับก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ธรรมดาไม่ใส่ปลาหมึก หมดแล้ว ครับผมวันนี้คือหมดแล้วเหรอพี่ อ๋อคือมีออเดอร์เยอะมาก เจ๊ทิพย์คั่วไก่สวนมะลิ โอเคครับมาแล้วโหเมื่อกี้โชคดีมากนะได้เจอเจ๊ด้วย เจ๊เลยบอกว่าให้ลองแบบอบด้วยนั่นคือแบบพิเศษนะครับแต่นี่แบบ original ก่อนโอ้โห นี่ คือไก่เป็นชิ้นเลย นะครับผม กลิ่นนี่หอมกระทะมากนี่คือแบบ original เลยนะ นี่ครับ โหเส้นมีความกรอบนะหลังจากที่เราใช้ส้อมจิ้มลงไป มีความกรอบอยู่ ร้อน เสร็จใหม่ๆจริงๆ จุดเด่นสุดของเขาเลยนะ ผมว่าคือความหอมกระทะ กับเส้นที่กรอบนอกนุ่มในเส้นมันด้านนอกเนี่ยเหมือนจะมีความแบบ ครัสกรอบๆอยู่ทำให้แบบกรอบนอกนุ่มใน ไก่ แต่ว่าอร่อยเลย เดี๋ยวไปลองแบบอบบ้าง แบบพิเศษที่ตอนนี้วัยรุ่นกำลังชอบทานกันครับ นี่ มีไข่ด้วยมีไข่พิเศษแถมมาอีกอันนึงด้วย เป็นไข่ออนเซ็นเหรอเดี๋ยวเราเจาะไข่ก่อนเลย นี่ จะเป็นแบบแผ่นมาเลยอันนี้มันเหมือนแบบ เป็นกลมๆแล้วก็อบไว้เลยครับ มีความละมุนกว่า กลมกล่อมของไข่เข้ามาช่วยอีก เฮ้ยแบบนี้อร่อยนะเฮ้ยผมชอบแบบนี้ว่ะเส้นเหมือนเดิมครับจุดเด่นของเขาเลยคือกรอบนอกนุ่มใน นี่ก็โปะไข่เข้าไปอีกชั้นหนึ่ง ไก่เนี่ยเต็มๆมาเป็นชิ้นแบบเต็มๆเลย ดีมาก พอก่อนเดี๋ยวไปอีก2ร้านเดี๋ยวจะไม่ไหว แต่บอกก่อนไว้ว่า เปิดได้สวยงามครับร้านหนึ่งเนี่ยชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ เจ๊เข่งเจ๊งิ้มเขาบอกว่าเจ้านี้ก็ดังเหมือนกันแล้วก็ตอนแรกเนี่ยว่าจะขับรถไปครับแต่พอเปิด Google Map ดูปุ๊บปรากฏว่าเดินไปแค่ประมาณ200เมตรครับ2นาทีตรงนี้เองถ้างั้นเดี๋ยวเราจอดรถไว้ที่เดิมแล้วก็เดินไปกันดีกว่านี่ ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เจ๊เข่งเจ๊งิ้มครับ เอาคั่วไก่ ที่หนึ่งครับกลับบ้านครับ
ผมส่งไม่ใช่ผมไม่ดูรายละเอียดนะแล้วจะไปจบงานมาส่งชื่อไปกองแต่
จ้า เจ๊เค้กเจ๊งิ้มเขาจะใช้เป็นสะโพกไก่แล้วก็ลอกหนังด้วยเมื่อกี้อ่านดูเหมือนกันเขาบอกว่ามันนุ่มกว่าส่วนร้านแรกเจ๊ทิพย์เนี่ยเขาจะใช้เนื้อหน้าอกเดี๋ยวมาลองชิมดูกันครับว่าอันนี้จะเป็นยังไงครับวิธีการห่อที่ผมเคยเห็นนะเนี่ยกระดาษห่อแล้วก็หนังติ๊งรัด นี่ พาม ร้อนมือ ร้อนมือมาก โหดูน่าทานอยู่นะเส้นจะแบบขาดมากกว่าแต่ว่าดูกรอบๆเหมือนกันเดี๋ยวลองชิมดู นี่ครับ กรอบ กรอบมาก นุ่มในก็จริงแต่ว่า เส้นจะแบบไม่ติดกันอันนู้นนี่คือกรอบนอกนุ่มในแบบชัดเจนเพราะข้างในมันจะหนากว่าอันเนี้ยมันจะบางทำให้แบบได้ครัสความกรอบที่ มากกว่าร้านนู้นนะครับ พอใช้ไก่สะโพกแล้วมันนุ่มกว่าจริง มันจะมีความนุ่มกว่า นี่ อร่อยนะ คือจุดเด่นร้านนี้ครับคือเส้นมันจะกรอบครับคือเขาจะบางกว่าร้านนู้นก็กรอบนอกนุ่มในนะแต่ว่าเส้นข้างในพอมันเยอะปุ๊บเนี่ยมันจะนุ่มแบบหนานุ่ม แต่อันเนี้ยถ้าเป็นพิซซ่านะร้านนั้นหนานุ่มอันนี้แบบบางกรอบอย่างนี้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นเส้นก็จะกรอบมากรวมถึงไก่ชัดเจนอยู่แล้วว่าพอเป็นเนื้อสะโพกปุ๊บมันก็จะนุ่มและรสชาติพริกไทย ร้านนี้เด่นครับผม ถ้าชอบรสจัด ร้านนี้ รสจัดครับผมเราจะไปร้านที่3จริงๆแล้วแถวนี้มีมากกว่า3ร้านนะ เพราะจริงๆแล้วก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ก็เป็นเมนูง่ายๆเมนูที่แบบจานเดียวอ่ะสามารถหาทานได้ทั่วไปเลยใครมีเจ้าเด็ดเจ้าดังอยู่แถวบ้านแถวไหนก็ช่วยเมนไว้ด้านล่างหน่อยเผื่อวันไหนผมไปก็จะได้ลองแวะไปชิมดูนะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับผมอย่าลืมครับผมฝากกด subscribe ให้ช่อง New Chaiyapol ด้วยนะครับก่อนจะถึงร้านที่3ของเราครับ จอดรถฝั่งตรงข้ามร้าน ตั้งแต่เวลา2 ทุ่มอ้าวแย่แล้วเราไปจอดไหนได้วะตอนนี้เราเข้ามาจอดในซอยยุคล2นะครับเดี๋ยวเดินไปประมาณ200 เมตรก็ถึงแล้ว ไปก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่แอนกันครับ
นี่มันขึ้นชื่ออะคั่วไก่
เขาอยู่มานานแล้วใช่ไหมพวกกับร้านในตำนานอยู่ตรงนี้เยอะ
ใช่ 40-50 ปีค่ะ
อย่างร้านพี่แอนนี่ก็ นานหรือยัง
นาน20 กว่าปีแล้วค่ะ
20 กว่าปีแล้วคือพี่แอนคือคนเมื่อกี้นี้
ใช่ใช่
เป็นคนก่อตั้งเลย
ใช่
แล้วสูตรมาจากไหนอ่ะ
พ่อเขาอะค่ะแต่ก่อนพ่อเขาทำ
อ๋อแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นของพี่แอนก็คือชื่อพี่แอน
ใช่
เพจนี่ระบุมาหนึ่งหลังครัวเพราะผมจอดข้างหลังไงผมก็เลยแบบ เดินผ่านมาแล้วก็เฮ้ย แย่แล้ว ร้านไหนคือร้านแอนวะร้านเดียวกัน โอเคเอาคั่วไก่ ที่นะครับกลับบ้านครับ
เสียงเตา ปกติถ้าไม่โดนโควิดนะไม่มีว่างอะลูกค้าเยอะ
เต็มตลอดใช่ไหมพี่
ใช่
เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
บ่าย 3 โมงถึง5 ทุ่ม
ทำไมต้องผัดข้างนอกอ่ะพี่
ค่ะข้างในมันจะฟุ้ง
มันฟุ้งอ๋อ นึกว่าแบบเป็นเทคนิคอะไรไม่ให้ แล้วปกติมาสั่งตรงนี้ได้ใช่ไหม
ได้ค่ะถ้าไลน์แมนเขาก็ต้องโทรมาสั่งเอง แล้วก็มาเอาของที่หลัง
พี่แอนนะครับพี่แอนเจ้าของร้าน ได้สูตรมาจากคุณพ่อเมื่อกี้ผมแอบสัมภาษณ์พี่เขาแล้ว
ใช่ของป้าเลย
ครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
ครับเดี๋ยวมาใหม่ครับครับ แล้วคือแถวนี้เนี่ย ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เยอะจริงๆคือเป็นดงก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เลยแล้ววันนี้ผมมาได้แค่3ร้านอย่างที่บอกนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าผมพลาดร้านไหนไปก็เมนไว้ด้านล่างด้วยละกันครับก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่แอน หอมเช่นเดียวกัน หน้าตาเหมือนพวกแบบราดหน้าเส้นกรอบเลยนะ พวกเส้นใหญ่กรอบ เหมือนมีความเป็นไข่เจียวเบาๆ ในความรู้สึกผมนะเนี่ยเหมือนแบบไข่เจียวเบาๆเหมือนกัน แล้วก็หอมครับ อ๋อเนี่ยสไตล์คล้ายๆกันนะ เป็นเหมือนกรอบนอกนุ่มในเหมือนกัน แล้วนี้ก็น่าจะเป็นเนื้อสะโพกเช่นเดียวกันครับสำหรับไก่ จริงๆเขามีหลายอย่างมากนะ คือมีทั้งไก่ มีทั้งทะเล มีทั้งกุ้งนู่นนี่นั่น แต่ว่าเรามาทานคั่วไก่ไง ทุกร้านต้องเป็นคั่วไก่เหมือนกันหมดนะครับ คำแรกของก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่แอนครับ กรอบมากข้างนอก นุ่มในเช่นเดียวกัน ขอชิมอีกคำแป๊บนึง ขอชิมอีกคำ ขอชิมอีกคำ มีความแบบรสชาติไม่จัดมากเอางี้ดีกว่า แล้วก็ไม่มันมาก ผมว่าพอดีนะ รสชาติ แล้วตรงกลางเนี่ยก็ยังนุ่มอยู่ แต่ไม่ได้หนาเท่ากับ เจ๊ทิพย์ร้านแรก แล้วก็ไม่ได้บางเท่า เจ๊
ยิ้ม
งิ้ม ขออภัยนะ ผมจำไม่ได้จริง เจ๊งิ้มอ่ะร้านเจ๊งิ้มร้านที่2 อันนั้นจะบางกรอบจริงๆ แต่ร้านเนี้ยอยู่ตรงกลางของ2ร้านนั้นสำหรับความกรอบความนุ่มของเส้นนะ ไก่เหมือนจะผสม มีทั้งสะโพกแล้วก็หน้าอก จุดเด่นก็เส้นกรอบแหละ ผมว่านะ เรียบร้อยครับ ครบทั้ง3ร้านเรียบร้อยแล้ว ยอมรับเลยว่าถ้านึกถึงคั่วไก่ต้องนึกถึง สวนมะลิจริงๆ บริเวณนี้ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เยอะจริงๆ โอเค มาถึงเวลาสรุปกันครับว่าร้านก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ ร้านไหนที่ผมว่าคุ้มแคลที่สุดจาก3ร้านเท่านั้นนะ ร้านแรกผมบอกก่อน เจ๊ทิพย์เนี่ยเป็นร้านที่รสชาติเนี่ยหอมกลิ่นกระทะเป็นอันดับแรกเลย กระทะหอมมาก แล้วก็เส้นมีความหนานุ่ม มันจะเป็นแผ่นนี้เลยนะ ตรงกลางจะเป็นเส้นที่ยังนุ่มอยู่ข้างนอกเนี่ยกรอบ แล้วก็ใช้เนื้อหน้าอก รสชาติเนี่ยอร่อย แต่พริกไทยผมว่าขาดพริกไทยอีกนิดนึง ส่วนร้านที่2เนี่ยเจ๊ก นั่นแหละ รสจะจัดกว่า เป็นร้านคั่วไก่ที่รสชาติจัด ถ้าใครชอบจัดต้องร้านนี้ แล้วก็เส้นบางกรอบ ร้านนี้ผมชอบพริกไทยถึงร้านนี้นะครับ ส่วนร้านที่3 ร้านแอน ร้านนี้เนี่ย เหมือนอยู่ตรงกลาง รสชาติก็ไม่ได้จัดมาก แล้วก็ไม่ได้อ่อนมาก เส้นก็กรอบแต่แบบไม่ได้หนาขนาดร้านแรก ถ้าให้ผมเลือกจริงๆนะ เอาบอกราคาก่อนร้านแรก45ร้านที่2 45ร้านที่3ร้านแอนเมื่อสักครู่นี้50 บาทราคาไล่เลี่ยกันสำหรับก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่แบบธรรมดา โอเค ถ้าผมเลือกได้แล้วก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่1ร้านจาก3ร้านนี้นะครับที่คุ้มแคลที่สุด ผมขอเลือก ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ เจ๊ทิพย์ครับร้านแรกเลยเป็นก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่คุ้มแคลของผมครับถ้าใครยังไม่เคยลองทานก็สามารถมาลองทานกันได้นะแต่จริงๆแล้วอยู่ที่ความชอบของแต่ละคนแหละว่าจะชอบสไตล์แบบไหนเพราะทุกร้านเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่อร่อยจริงไม่อยู่เป็นตำนานนานขนาดนี้ครับเพราะทุกร้านเนี่ย10 ปีขึ้นหมดเลยรวมถึงร้านอื่นด้วยอย่างที่บอก และใน EP หน้าครับอยากจะให้ผมไปทานอาหารเมนูไหนนะครับที่จะมาเป็น NewDriveThru คุ้มแคลนะครับเมนไว้ด้านล่างเลยแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์รวมถึงกดกระดิ่งกริ๊งๆด้วยนะครับผมเวลาคลิปใหม่มาจะได้ดูเป็นคนแรกนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับเอ้ยนุกชอบก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ร้านไหนที่สุดถ้าเกิดว่าจาก3ร้านนี้
ร้านแอน
แอน ร้านประจำครับร้านนี้ที่สั่งมาที่บ้านอยู่แล้วมาที่ร้านก็จะอร่อยกว่าป่ะมาที่ร้านเป็นไง
อร่อยกว่า
มันแบบ drive thru ไง
ร้านมันร้อน
มันทำเสร็จสดๆแล้วกินเลยโอเคนี่แหละครับคือความเห็นของผมกับน้องนะครับก็ ลองมากินกันดูครับก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ครับผม NewDriveThru คุ้มแคลครับ